วันนี้นะคะเราจะมาสอนถัก ลายนี้ให้ดูกันนะคะ นี่ อันนี้ก็ยังไม่จบนะคะ ก็ทำคลิปลงก่อนนะคะ ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดใครชอบก็ติดตามคลิปต่อไปของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็น สอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ไหมที่เราจะใช้นี่นะคะ ที่เราเห็นไหมสวยๆนี้นะคะ เป็นเชือกนะคะ เป็นเชือก ผสมฝ้ายผสมไนล่อนนะคะ อันนี้เป็นเชือกฝ้าย เป็นไม่ตีเกลียวนะคะ เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เข็มไม่ใช่เข็มเบอร์5นะคะ นี่นะ ใช้เข็มเบอร์5นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออันนี้ฐานกระเป๋านี่นะคะ ฐานกระเป๋าเป็นฐานกระเป๋าสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นไซส์ สี่เหลี่ยมนี้นะคะ เราก็มาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ ที่เราเห็นนี้นะคะ ที่มันเป็นนูนๆเนี่ย เราจะไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วที่เรียบๆแบบนี้นะคะ เราจะไว้ด้านบนนะคะ คืออันนี้อยู่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างกระเป๋าเลยนะคะ หรือก้นกระเป๋านั่นเอง และด้านบนนะคะ เราจะเริ่มจากช่องนี้นะคะ ที่เป็นมุม เราจะสังเกตว่าแต่ละมุมจะสิ้นสุดตรงนี้นะคะ เริ่มจุดนี้จบตรงนี้นะคะ อันนี้สำหรับ ฐานกระเป๋าที่เป็นหนังแบบนี้นะคะ เป็นแพทเทิร์นแบบนี้เลยนะ ใครที่ไม่มีก้นกระเป๋านะคะ ก็เมย์ก็สอนไว้แล้วนะ คลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่ผ่านมานี่เองนะคะ เริ่มแรกเราจะสอดเข็มเข้าไปอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ จริงๆก็มีสอนหลายๆคลิปแล้วนะคะ ในวิธีทำก้นกระเป๋านะคะ มุมนะคะเราต้องการกระเป๋าใบใหญ่ใบเล็กก็ตามที่เราต้องการเลยนะคะ แต่ของเมย์นะ ก็คือจะเป็นกระทัดรัดนะคะ ใบกลางๆ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่เล็กมากนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ตรงมุมนี้นะคะ เมย์จะเริ่มจากตรงมุมนะคะ นี่นะ ก็คือการทำลอดห่วงธรรมดาเลยนะคะ นี่นะ ก็คือการทำลอดห่วงธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากมุม ตรงมุมนี้นะคะ แล้วก็ มาหลักที่2ก็ทำลอดห่วงแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่นะ เราก็จะทำช่องละ2ครั้งนะคะ หรือการทำ single crochet แบบนี้นะคะ ทำทุกช่องแบบนี้นะคะทำทุกช่องไปแบบนี้ ช่องละ2ครั้งนะคะ จนถึงมุมนี้นะคะ ตรงมุมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตรงมุมอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำให้ดูนะ คลิปนี้นะคะสำหรับมือใหม่หัดถักนะคะสำหรับมือใหม่จริงๆนะคะ ใครที่ถักเป็นแล้วหรือ มีความชำนาญแล้วก็ข้ามๆได้นะคะ ช่วงนี้นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราก็ทำไปทุกช่องเลยนะคะจนมาถึงตรงนี้นะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ทำมาสักพักเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ
เราก็จะไปดูตรงหัวมุมกันเลยนะคะ นี่คือจุดจบของตรงมุมนะ
โดยปกติแล้วนะคะ เราจะสอดเข็มเขาเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ดึงเขาออกมา แบบนี้นะคะ สอดเข็มแล้วดึงเขาออกมา แบบนี้ใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เราก็แบบเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่เราจะทำอีกวิธีหนึ่งนะอีกวิธีหนึ่งก็จะทำให้ขอบด้านล่างของกระเป๋าเรานะคะ
ค่ะ
เป็นแนวเดียวกันสวยๆนะคะ เริ่มต้นเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเราจะสอดเข็มนะคะ ย้อนกลับมาแล้วเกี่ยวไหมด้านหน้าไปทางด้านหลังแทนนะคะ ค่อยๆดึงเขาออกไปนะคะ อย่างนี้ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็กลับเข็มนะคะ กลับเข็มโครเชต์นะ ดึงไหมเขาขึ้นมา แล้วตรงนี้นะคะ เราจะเริ่ม รอบที่2ขึ้นมานะคะ เพื่อจะดันให้ขอบกระเป๋าเขาอยู่ในลักษณะที่ตั้งฉากขึ้นมานะคะ นี่ก็เป็นลักษณะนี้ โดยการพันหัวเข็มนะคะ ลงไป แล้วสอดเข็มเขาไปด้านล่างของไหมนะคะ สอดเข็มเขาไปด้านล่างแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ สอดให้ทะลุไปอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วถึงจะเกี่ยวไหมลงมา แล้วก็ดึงเขาขึ้นมานะคะ นี่ เราจะสอดด้านหลังนะคะ สอดเข็มด้านหลัง นี่นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วสอดไปด้านหลังนะคะ สอดเกี่ยวเขาไปให้เข็มทะลุขึ้นไปด้านบนเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้เลย จากนั้นก็เนี่ยนะคะ ถอดออกทีละ2ห่วง และ2ห่วง ขั้นตอนนี้นะคะ สำหรับมือใหม่ก็ค่อยๆทำนะคะ ใครที่ทำได้แล้วก็ข้ามๆไปได้นิดนึงนะคะ ตรงนี้จะทำให้สำหรับท่านที่ยังไม่ชำนาญในการถักโครเชต์นะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่ชำนาญสำหรับโครเชต์ก็ทำซ้ำๆให้ดูนะคะ เนี่ยเราจะค่อยๆสอดเข็มเขา แล้ว ดันปลายเข็มให้ทะลุขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เราจะดันปลายเข็มเขาให้ทะลุขึ้นมาเลยแบบนี้เลย แล้วก็ถอดออกทีละ2ห่วง2ครั้ง เขาก็จะตั้งฉากกันแบบนี้เลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ เราทำมาสักพักหนึ่งเราก็จะได้หลักนี้ แล้วเราก็ทำวนไปรอบๆนะคะ ในลักษณะเดียวกัน โดยที่ เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะลักษณะนี้เลย
นี่นะคะ พอเราทำไปสักพักเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะตั้งฉากแบบนี้นะคะ
นี่นะคะ ด้านหน้า ด้านในนะคะ ด้านในกระเป๋าก็จะเป็นลักษณะนี้ จะเห็นว่าเป็นแนวตั้งขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาจะเป็นขอบแนวตั้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านนอก นี่นะคะ เมย์เป็นคนถักขวามือนะคะ ก็จะไล่จากขวาไปซ้ายนะ อันนี้คือด้านล่างนะคะ ใครไม่มีอันนี้นะคะ ใครไม่มีตัวกระเป๋านะ ก็ถักเป็นตัวหนอนนะคะ วนไปวนมาแบบนี้นะคะ ก็เคยมีคลิปสอนไว้แล้วนะ แต่ว่าถ้าใครมีฐานกระเป๋าแบบนี้ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็วิธีการถักฐานกระเป๋านี้ก็เมย์ก็ลงไว้ให้หลายคลิปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะคะ ในอีกหลายๆเทคนิคเลยนะ ที่ทำฐานกระเป๋าให้เขาตั้งขึ้นมานะคะ โดยที่เราไม่ต้องย้อนกลับมาทำอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จบไปเธอทีเดียวในรอบนี้นะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆถักเขาแบบนี้เลย
เราจะทำวนให้ครบรอบไปเลยนะคะ ทำแบบนี้ทั้งรอบเลย แล้วเราจะทำหรือคือใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ในรอบที่2 เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นฐานแรกอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรอบที่2กัน ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ค่อยๆพันหัวเข็มลงไปแล้วก็ดันเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ
การที่เมย์ทำ2รอบเพราะว่า จะทำให้ดูเขาเรียกอะไรดอกเขาจะชัดขึ้นในแถวที่2นะคะ แต่ถ้าใครไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราทำครบรอบแล้วนะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ นี่นะ นี่คือแถวที่2นะ จากนั้นเราจะมาเริ่มนะคะ เริ่มทำดอกไม้ไม่ตัดไหมกันนะคะ ก็คือ ดึงหลักแรกนะคะ ดึงน้องเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นมา พันหัวเข็มนะคะ ลง ครั้งที่1นะคะ ครั้งที่2แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ จากนั้นนะคะ จับนี้ไว้นะคะ แล้วก็สอดเข็มของเข้ามา แบบนี้นะคะ ผ่านออกไป จากนั้น โซ่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ครั้งที่2ดึงขึ้นมานะคะ ลงนะ ลงในช่องนี้เลยนะคะ ดึงครั้งที่1พันหัวเข็ม ครั้งที่2และก็ ครั้งที่3นะคะ เราจะเป็น3ครั้งแบบนี้นะ จากนั้น เรามา พันหัวเข็มต่อนะคะ อันนี้นะคะ ลงด้านข้างนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่นะ ครั้งที่1พันหัวเข็มครั้งที่2และ ครั้งที่3นะคะ ก็เป็นลักษณะนี้นะ ลงมาต่อนะคะ เราตรงนี้นะ เราจะเว้นไว้นะคะ เว้น1หลักนะ มาลงหลักที่2นะคะ แบบนี้นะคะ1 2และ3ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ดึงเขาให้เข้ากันนะคะ จากนั้นจับไว้นะคะ จับตรงนี้นะ รวบนะคะ
นี่นะ แล้วสอดเข็มเขาเข้ามาตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นมา อย่างนี้นะคะ แล้วก็ สอดออกไป แบบนี้นะคะ โซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็จะได้อย่างนี้นะ จากนั้นนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ พันหัวเข็มหนึ่ง แบบนี้นะคะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แบบนี้นะคะ นี่นะ จากนั้นนะคะ พันหัวเข็มต่อมา ลงนะคะ หลักด้านข้างนี้นะ ลงหลักด้านข้างนี้นะคะ นี่นะ หนึ่ง สอง และสาม แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เว้นนะ เรามาลงหลักนี้นะ หนึ่ง สอง และสาม ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ต้องดึงให้เท่ากันนะ นี่นะคะ จับไว้นะคะ ดึงลอดเขาออกไป แบบนี้ อันนี้คือ ไม่รอด นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ ให้เท่ากันนะคะ จับนะคะ ดึง ออกไป นี่นะคะ ต้องถ้าเป็นเส้นเดียวก็รอดนะคะ แต่ถ้าเป็นหลายๆเส้นอย่างนี้ก็จะไม่ต้องดึงดีระวังระวัง สอดเข็มเขาเข้ามาในนี้นะคะ ถอดออก แบบนี้นะ และแบบนี้ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ โซ่หนึ่งครั้ง ทำต่อนะคะ ทำซ้ำๆแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ แล้วมาลงหลักนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้น พันหัวเข็มเว้นหนึ่งหลักนะคะ มาลงหลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ จับ แบบนี้ ดึงออก ดึงเขาออกให้หมด <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วมาเข้า เราจะทำซ้ำๆไปแบบนี้ตลอดแนวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ดึงขึ้นนะคะ พันหัวเข็ม 1 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 ดึงเขาให้ นี่นะคะ เราก็จะได้ตรงนี้ เสร็จแล้วลงมาหลักเดิมนะคะ 1 2 3 อันนี้ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ แล้วก็เว้น 1 หลักนะคะ เว้นหลักนี้นะ มาลงหลักนี้ ดึงขึ้นนะคะ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็ถอดออก ทำรอบแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ทำให้รอบเลยนะคะ ทำให้รอบ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ แล้วเจอกันนะ นี่นะคะ พอทำครบรอบแล้วเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแนวสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราไปดูกันต่อเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย นี่นะคะ ก็เป็นหลักสุดท้ายนะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็เกี่ยวครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 นะคะ จะได้ลักษณะนี้นะ พันหัวเข็มนะคะ ลงเหมือนที่เราลงเลยนะคะ หลักเดิม 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ อย่างนี้นะ แต่ปกติเราจะต้องลงมาทางนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาด้านนี้นะคะ 1 2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ 3 เราก็จะได้ลักษณะนี้ ตรงนี้ก็คือจะเป็นมุมนะคะ เป็นมุมที่เป็นมุมจบด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ ดึงเขาออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงเขาออกมานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็กลับมาอย่างนี้ ทำเหมือนที่เราเคยทำเลยนะคะ แล้วก็จบแถวแรกแล้ว เป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ เป็นลักษณะนี้ เมื่อจบแถวแรกเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะ จบแถวแรกแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นแถวที่2นะคะ นี่นะคะ แถวแรก ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะคะ และทุกๆแถวเราจะทำเหมือนกันนะ ก็จะเริ่มจากนี้เลยนะคะ 1 แล้วก็ผ่านหัวเข็มลงมานะคะ 1 2 3 อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถอดออก อย่างนี้นะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ เตรียมนะ ลงนะคะ ลง 1 2 และ 3 แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ นี่นะ ตรงนี้ทำเหมือนกันนะคะ 1 ทุกแถวนะ 2 ทุกครั้งที่จะขึ้นแถวใหม่นะคะ 3 และเราจะมาลงหลักนี้นะคะ 1 2 3 เราก็จะได้แบบนี้ เข้าโหมดเดิมเลยนะคะ ทำเหมือนเดิม นี่นะคะ อันนี้เราก็จะได้แถวที่2แล้วนะคะ นี่นะ ทำหลักถัดไปนะคะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็มา นี้นะ 1 2 และ 3 แบบนี้นะคะ ค่อยๆตามนะคะ อันนี้ก็จะง่ายแล้วนะคะ ตั้งแต่แถวที่2มาเราก็จะลงตรงกลางดอกเท่านั้นนะคะ 1 แบบนี้นะคะ ค่ะ 1 2 และ 3 ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ และ เกี่ยวไหมเขาออกไปนะคะ นี่นะคะ เกี่ยวไหมเขาออกมา ดอกจะสวยไม่สวยอยู่ที่เราดึงเลยนะคะ ดึงตึงดึงไม่ตึงอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แล้ว ก็ทำวนไปนะคะ ทำวนไปนะคะ 1 2 3 อย่างนี้นะคะ ทำวนไปรอบๆเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ดอกเพิ่มขึ้นมานะคะ ทำให้ดูอีกครั้งนึงนะคะ ก็นี่นะคะ ลง 1 2 และ 3 แล้วก็หลักที่2นะคะ ลงตรงนี้นะ 1 2 และ 3 อย่างที่บอกนะคะว่าตั้งแต่ตรงนี้ไปเราจะลงเหมือนกันทุกหลัก ทุกแถวนะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกหลักและทุกแถวเลย แล้วก็ลง นี่นะคะ อันนี้ก็ถักไม่ค่อยยากนะคะ ก็ เทคนิคก็เทคเล็กๆก็คือจะอยู่แค่หลักแรกเท่านั้นนะคะ หลักต่อๆไปเราก็ถ้าได้แล้วเราก็สามารถทำให้เขาเป็นแบบนี้ได้เลย นี่นะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะ ถักไปให้ครบเลยนะคะ ถักไป วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าที่เราพอใจนะคะ แล้วเดี๋ยว หลังจากตรงนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง
เราไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ ทางท้ายแถวที่2ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะ เรามาดูแถวที่2กันนะคะ อันนี้คือจุดสิ้นสุดนะคะของแถวที่2นะ เราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะพันลูกเข็มนะคะ ลง อันนี้คือหลักที่2นะคะ แล้วก็ลง แล้วก็ลง อันนี้2นะ นี่นะคะ พอหลักที่3นะคะ ก็พันลูกเข็ม1 2และ3ปกติเราจะทำแค่3หลักใช่ไหมคะ แต่หลักสุดท้ายนะคะ เราจะทำ4หลักนะ นี่นะคะ1นี่นะคะ2 3แบบนี้นะคะ อันนี้คือหลักสุดท้ายของแถวที่2นะคะ นี่นะ จะต้องเป็นลักษณะนี้นะคะ และทุกๆแถวที่เราทำเลยนะคะ ตั้งแต่แถวที่2ขึ้นมานะ จะเป็นแบบนี้ทุกๆแถวเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ ลบออก ลักษณะนี้นะคะ ทั้ง4ลูปเลยนะ ทั้ง4พับเลยนะคะ ทั้ง4อันเลยนะ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ จบ นี่นะคะ เราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ในแถวที่2นะ และทุกๆแถวเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ขึ้นแถวถัดไปได้เลย ก็เดี๋ยว เราขึ้นแถวถัดไปแล้วเราก็ นะคะ มาเจอกันนะ นี่นะคะ เราก็ขึ้นแถวถัดไปได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกทีก็คือตรงมุมแถวที่2นะคะ แล้วเราเจอกันค่ะ ไปดูกันนะคะ นี่นะคะ พอถักไปได้หลายๆแถวเขาก็จะมีดอกไม้สวยๆแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ เราก็จะได้กระเป๋าทรงเหลี่ยมน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปดีๆมาให้ชมกันอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ